มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เราพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เราพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามี
ลงตัวขึ้น เออ อย่างงอเข่าเออหนึ่ง สอง สี่ ห้า เอาตัวลงเอาตัวลง
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส
เอาขาขึ้นหน่อย ตัวจะชิดแล้ว เอาครูเขาก็ลงแล้ว
ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี
โค้ชคิดว่าสีธรรมชาติของดอกไม้ที่ข้าวโอ๊ตเห็นมีสีอะไรบ้างครับ
ไม่สีชมพู
สีชมพูเหรอลูก
เด็กๆ มองหน้า เด็กๆ คิดว่าสีทำจากธรรมชาติของดอกไม้มีที่เด็กๆ เคยเห็นมีสีอะไรบ้าง
สีม่วงแล้วก็นี่
ค่ะ เด็กๆคิดว่า สีธรรมชาติของดอกไม้มีสีอะไรบ้างคะ
สีแดง สีชมพู สีม่วง สีเหลือง
เก่ง
ปกครับ
ครับ
ปกคิดว่าสีธรรมชาติของดอกไม้ที่ปกเห็นเป็นสีอะไรบ้างครับ
เป็นสีชมพูครับ
ครับ
น้องพุทธครับแม่สีมีทั้งหมดกี่สีครับ
สามสีครับ
มีสีอะไรบ้างครับ
สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินครับ
โอเคครับ
สีธรรมชาติในดอกไม้ที่ปิ่นเคยเห็นมีสีอะไรบ้าง
ชมพู
ชมพูอะไรอีก
ส้ม แล้วก็ม่วง แดง เหลือง
สีมีกี่สีครับ
สีเหลือง
เก่งจังเลยมีสามสี
ดอกไม้ที่ภูริเห็นดอกกุหลาบเป็นสีอะไรครับ
มีสีสวยงาม
ดอกมะลิที่บ้านสีอะไรลูก ดอกบัวสีอะไรครับ สีม่วงดอกกล้วยไม้หน้าบ้านสีอะไรครับ สีเหลืองนี่คือสีจากธรรมชาติใช่ไหมครับ
แม่สีมีทั้งหมดกี่สี และมีสีอะไรบ้าง
มีสีเหลือง
สีอะไรอีก
สีแดง
สีอะไรอีก
สีน้ำเงิน
แล้วมันมีทั้งหมดกี่สี
สามสี
ว้าเก่ง
มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียว โคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม โลกของเรานี้
Oh, you're so funny.